ข่าใหม่แบบมันอ่อนพี่น้องเลยกินกับยังกระแซบข่าปีนี่แหละพี่น้องเลย แซ่บบ่พี่น้องเขาพัดไปกินพี่น้องเอ้บานนี่สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเปิดสุขุสุคนได้พี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ่อกลับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ มาพบมาพอ่อเมื่อนี้พี่น้องเลยบ่าพามีอยู่คือกันนะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนเศร้าๆพี่น้องเลยวัอนี้ก็ซิมาหนึ่งเข่าพี่น้องเนะาะบ่าวพามีซื้ออาโมหนึ่งไม้นะพี่นอนะ้ <c oughs> นอ,อ,นนองเลยกะมวยไม้นะพี่น้องเนาะเห็ดกินตอนมื้อก่อนหันพี่น้องเลยใส้อันหวดเก่าโมหนึ่งเก่าเนาะมือนี้ก็เลยบา่าม,มีมีห้องขั้วไม้พี่น้องเลยเนาะอาจฉิบงงามแน่แต่มันก็เป็นระเบียบ อาเรียบร้อยกว่าเกาพี่น้องเลยเพาะวาพากันจัดเทียนครัวอากับน้องลาตีเนาะพี่น้องเนาะตอนเศร้าๆกูดีน้องพนกะไปเก็บไม้พี่น้องเลยยังบุทันมาเนาะตอนเศร้าๆพนจูดไม้จุดฟืนเจ้าหน่อยพนก็มาแลไรพี่น้องไปตั้งแต้เศร้าๆพ่นเนาะเพิ่นพมีก็สซิมานึ่งเข่าพี่น้องเลยเข่าก็มาใสอันมาใสนี่เลยเลยพี่น้องเ้ยมาใสหมอนเพราะว่าซ้ามันค้าเนาะก็เลยว่าอัน มาหนึ่งเข่าก่อนไม่เท่าก็อยู่นอกพี่น้องไอ้พนปัดอันหนาบ้านอยู่เนาะพระพมีอันสือเข่าก่อนพี่น้องไอนะ้เนาะพอดีนายพี่น้องเนาะมหนึ่งไม่มวยไม่อุ่นเข่าก่อนบานนี่แล้วก็ว่าสิเธิดเข่าพัดนี่พี่น้องไอ้อุ่นอยู่บอกรืยว่าจังไร เขาก่อนพอดีสูงพี่น้องเลยพอว่าได้เงินเดือนนี่ก็เลยว่าซื้ออันโม,มหนึ่งกับอันมวยแน่นอ่ะแล้วก็แนวทรายเข่าพี่น้องเลยดาดิบเข่าไม่แน่เป็นไข่ว่าพอมีกับพี่น้องเลยไปเซียญาอันอยูทีไม่เนาะก็เลยพินไข่ ฝากแดดเบิดมื้อมื้อนั้นน่ะแล้วก็ไปซอยงานอันบ่าวเท่แน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอันพ่อเพิ่นอันเสียเนาะก็เลยว่าอันบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซ้ําก็มาถ่ายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อาหมอพี่น้องเอ้ยาหมอปิดอันหอมวยเนาะสิเอาาหมคิดเอาก็ได้พี่น้องเอ้ยครัวแบบบ้านเฮา มืนอนี้ก็เลยว่าอยากหนึ่งสิเต้าแก๊สแน่พี่น้อ,เองเอ้ยพราะพอมีวัชสิเหตเขาพัดแน่เนาะขนองละตีมาทันเหมาะกับซื้อมาใหม่เ <c oughs> สิอหงเขาแน่พี่น้องเอ้ยอันเพราะวัชพิเหตจะกินเขาพัดแน่เนาะก,ก็เลยว่าอัน พอมีสื่อเขา่าอันนี้มาดีต้อเลยเข้าหอมมะลิเนาะมองเขา่ามองเข่าน้อยเขา้ขาเข่ามิดกะเนื้อตวงหมูหัวไปใส่เลย เอาอันนี้ก็ได้คูงไว้หนึ่งทีเดียวมึงไล่ดอกคูงเพื่อกินเนี่ยพ่อสิ โบราณพี่น้องเลยน่งามเนาะสอบหนึ่งกัแเนเสนหาสอบหน่อยนี่เนาะแสนหาประมาณเท่าไหร่สองยประมาณสองร้อเนพี่น้องสองร้อยบาทือเท่าไหร่ร้อยหนึ่งกับเจ็ดสิบพเท่าไหรประมาณสองร้อยพี่น้องไงสอบหน่อยหนึ่ง ไอ้สิขึ้นหลยพี่น้องเงยเนาะบริคอยใส่บันไดหัวประหยัดเนาะยอย่าบอกพอมีอันล่างข่าก่อนล่างมาเรียบร้อย เศษเขาพัดกินแน่เนาะมาเบิง่งเขาเขาก่อนเริ่มขึ้นอายอลไพี่น้องเลยเฮือนทางนั้นนะปัดเรียบร้อยแล้วเนาอยังแต่เฮือนคั่วก็ต้องแบ่งนาะทีกันแหละพี่น้องพอวาเวียเ่ยกเอียเขาก็พออนใดเห็ดได้เขาก็เห็ดไปเนาะพะว่ะ สิถาแต่ละตีพันมาแต่เห็ดเวียกอะบบได้พี่น้องเลยพพเพราะว่าคุณไปแต่เศร้าคุนเอาจูดไหวตั้งแต่เศรา้าๆคุณแหละเราว่าเห็ดกินถาเพื่อนบอกพอมีีมนูไลยหลยพี่น้องเลยพี่นี่กล่องโตกล้องตู้นี่ต้องได้กวดได้ปัดตลอดได้หนูมันลลย เสื้อผ่าย,ยังต้องระวังพี่น้องเ้ยต้องได้ปัดตลอดเพราะว่านูมันเลนอยู่ตลอดกี่ฝุ่นหลายๆขนาดปัดมือได้นี่พี่น้องตอ,ตอนเศร้าตอนเที่ยงตอนแรง หมดไปใส่กับบ้านเพื่อนะก็สะดวกสบายพี่น้องไ้ได้เพื่นคั่วไม่เลยกะแก๊สกระสิบ่ได้คอยใส่บันเราจะมันเบิดพี่น้องเลยพอมีแต่สือมาเห็ดกินประมาณสามสีเทื่อนนี่แหละข่าวมีแต่หนึ่งอยู่นอกนะเพราะว่าเขาดังทานเด้แต่วันยามกลางคืนจังเห็ดกินอยู่ในพี่น้องเลย บัวมีไข่เป็ดแน่พี่น้องเอ้บ่พอมีวัชสิเห็ดเข่าพัดเนาะนี่แหละอันนึ่งเข่าวไว้ไข่เป็ดสี่ฟองสี่หน่วยอันบัวเท่หุ่นเอาไห้เนาะหุ่นมีเป็ดพี่น้อง,งเอ้ก็เล็วสิมาเห็ดเข่าพัดไข่เป็ดก็คือสีได้อีกดอกบ่พอมีวะ่ะเดินก่อนเด้อจะจังหน่อยก่อนพี่น้องเอ้เพราะวะ่าบัพอมีกับบุคเรืหนึ่งมวยจักเทือ่อพี่น้องเอ้ย ไปตลาดก็ซื้ออันนี้มาได้เป็นคนที่ม,มักซื้อพี่น้องนี่แหละเนื้อสายเขาเนาะซื้อมาว่พอมีซื้ออันนี้มาแน่พี่น้องเลยหมอเนาะ สุกแล้วพี่น้องไอ้บานนี่เข่าใหม่หอมหอมพี่น้องเลย กินตีดังทวนๆเนาะข่าใหม่แบบมันอ่อนพี่น้องเลยกินกับยังกระแซบข่าปีนี่แหละพี่น้องเลยพอวันหนึ่งลาแน่เนาะเพื่อมาแน่พี่น้องเลยน้องมาอยู่เฮือนสองโต หนึ่งต้นเศร้ากะเลี่ยวต้นแรงเน้ะมีแต่ว่าอุ่นเขาเย็นเอากินยังกะเหลวได้พี่น้องเลยพะว่าเลี้ยงมากระซำค้นพี่น้องเลยเกลือกระเทือนหนึ่งเนาะพอได้ห่า Come my home home. <laughs> ล่างถั่วยก่อนพี่น้องเลยพอว่าน้ามัอึดอึดเนาะพี่น้องเนาะประหยัดใส่พี่น้องเลยล่างถั่วล่างบวงก็ต้องประหยัด น้ำอึดเพราะว่าตอออกมาจากแท่งข้างล่างบะพมีเนี่แหละพี่น้องเลยน้ำกระซือเนาะสามมือซื่อเธอหนึ่งพี่น้องถ้าเขาสักผ่าสักเครื่องสักคลองเอียงมันกะเปืองเนาะวันนี้มาเห็ดเวียกบ้านให้เบิ้งเดอ้อพี่น้องเลยบะพมีก็เห็ดได้คือกันเนาะ สองมือสามือซื้อน้ำแท่งหนึ่งกันประมาณร้อยบาทใส่โบลายดอกพี่น้องเยสไลด์กันเลยน้ำน้ำยาล้างจานลีโอกินอยู่กันเอาเองเนาะ หลังจากเขาล่างถ้่วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเข่าเขากระซุกเป็นทีเรียบร้อยน้ำงามพี่น้องเลยเข่าปกติหนึง่งพฤศิใส่ตู้ไว้พี่น้องเลยอันนี้บาฟามีบ่ได้ใส่ สีเห็ดลายแน่พี่น้องเลยกระสมราคาพันอยู่พี่น้องงามเนาะแพองอยู่กับเม็ดงาม ขาวได้พอพี่นอ้องเอ้บา้เอาซัมนี้เนาะอันนี้เอาไปกินปอมีสิซอยอันนี้ก่อนเนาะพี่น้องซอยอันพักบัวพักหอมต้นหอมใส่ก่อนเอากินเองพี่น้องไอ้ซอยแบบได้กระไดเอาบริเห็ดคาย เห็ดข่าวพัดกับเห็ดซัมมี่เนาะพี่น้องเนาะบบมีอย่างมากมายมีอันใดก็ใส่ซำนั่นแหละตอน,นใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องเลย อันนี้คือกระเทียมเนาะพี่น้องบะหมี่ิตามเอาใส่มันโฮมเต่ว,ว่าขาดพริกไทยเนาะพี่น้องเนาะ อบัวพมีใส่บัมีนตาตีไข่กัอบอา้วงนี่แหละได้แล้วพี่น้องเลย cái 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 nằm tan với nào người cơm xì xăn sự yêu đam nói nhưng ບໍ່ມີເຄື່ອງປະສົມຫຼາຍນະກີ້ຕົ້ມໜໍ່ນ້ອຍໜ หอมหอมพี่น้องเลยเบิ่งพี่นอ้นองซีสัน อร่อยหนึ่งแซ่บพี่น้องบ่มีส่วนผสมยังลายเนาะเห็ดกินเดี๋ยวบ้านๆเฮา ยิ้มมึงก่อนอืมจะจะละลาย,ลาย,ยมันหอม พอดีน้องลาตีมาพี่น้องเคยสบายดีน้องลาตีเด้อสบายดีหักอาบน้ำแล้วบอกป้าพี่น้องเลยมาเด้อมฮะแมนเอาสกินเบิร์ดแหละพ่บอบอกเออเอาไว้ไม่ถาอยู่หมอก็ได้เนาะเป็นยังกวดอะไรอยู่นอกพี่น้องเลยเบิ่งดูฮาลาตีป้าพี่น้องเลยเนาะเป็นตาแซ่บบ่พี่นอนะ้นองเขาพัด ไปกินพี่น้องไอ้บ้านนี่มาพี่น้องเนอะมาพี่น้องกันไหนบอสฮะไปไหนข้อแหงไปที่สอง ไมปท่ายไปจุงมันไว้เพื่อนน้าพี่น้องเนะาะเพราะว่าเม่นเกือกระทมเนาะคือบบกินน้ำลูกน้ำร้านเน่ยน,นะเนาะเพื่นอนยยังเห็ดเวียดพี่น้องแบบปัดกวดยังไงต่างต่างเนี่ยอยู่หน้าบ้าน,นาหน,น,าน้าเฮือนเนาะเวลาเจอบบกินไหมเวลาเจอกว่ากันคนโต๊หนี่งเจ็บสบายเนาะ ก็เขาจ,จูบเปดเนาะเขเป็ดบเป็ดใส่ไก่เขาัดนไทเขาเป็ดไ,ได้เนาะใส่ขาตังไปแล้ว กติสิกินกับอันยังก็บิ่มบักนาวใส่เนาะน้ําจิ้มนะพี่น้องแต่บ่ผมมีบ่ได้เฮ็ดมันสวยเลยแลงเะ ไข่บดเฮือน,อนข่เดเนือนไข่บดเฮือนบะมีกับไข่เพราะว่าอากาศเปลี่ยนเน,ะนาะอากาศแนา,าว,วาโอเคพี่น,อน้องสำหรับคลิปนี้บะมีกินข้าวพัดก่อนกินอีกคำหนึ่งก่อนออออ น้องท่านยาได้พี่น้องเลยจบคลิปแล้วจะกินอีกเนาะโดยไปในในคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พี่นอ้นนองเด้เนาะเลยกระบอคข่าโฆษณาเนะ,ะตีเนาะ mm hmm. ถ่ายอยู่เดอนอยู่ซ่านกับเพิ่งคลิปให้แน่พี่น้องในจังใดคลิปนี้สบายดีเลยพี่น้องได้